ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battleground ครับผม เอาละสำหรับใครที่เป็น ผู้ชมหน้าใหม่ ขอต้อนรับสู่ช่องนะครับสำหรับคนที่เคยดูมาแล้ว นั่งให้สบายใจแล้วก็มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้ดีขนาดไหน มีอาราเคียกับเอ็ดวิน เกมนี้มี โอ้โห ไม่มีเผ่าที่เหมาะจะเล่นกับอาราเคีย นั่นคือ เอ่อ ชื่ออะไรนะ มันคือนั่นแหละ <laughs> แต่ก็อาราเคียเป็นตัวที่ดีกว่าอยู่แล้ว อาราเคียมา บีสกับเม็กคืออะไรที่เหมาะกับอาราเคียมาก แต่ถ้าไม่มีก็ก็ก็ไม่เป็นไรอ่ะ มันก็ยังต้นเกมมันก็โอเคอยู่ไง
คราวนี้จะใช้กลยุทธ์ไหนดี
คราวนี้ผมจะใช้กลยุทธ์โจรสลัดครับ What the เหมือนแบบว่าบอกว่าต้องเล่นนะ ถ้าไม่เล่นนี่โกรธอะไรอย่างเงี้ย ได้ บ๊อบ ผมจะใช้ กลยุทธ์โจรสลัด พอใจหรือยัง <laughs> โอเค น่ารัก
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
ครับ ถ้าเรามีโล่อะยากมากที่จะแพ้ แล้วตัวนี้แบบพลังโจมตีมันก็โอเคไง แล้วตายมันก็ยังมีลูกออกมาอีก แพ้ยากมาก เหมือนเกมนี้มันกำหนดมาแล้วเนอะว่าผมต้องเล่นแบบไหน มันกำหนดมาแล้วครับ
คุณมีฝีมือทางนี้นะ
ถ้าเขากำหนดมาแล้วผมก็ต้องไปต่อฮะ วอนมากเลย <laughs> ถ้าตาตานี้น่าจะแพ้ เพราะว่าเราเจอกับมิวฮาวไง มิวฮาวมันไร้กาจอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าตานี้มันจะหยิบมาได้อีกสองตัว เราอาจจะเจอ unit แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวขั้นต่ำ ขั้นต่ำมาสี่ตัว ขั้นต่ำสุดอะสามตัว แต่มันมีโอกาสเจอสี่ แต่ถ้ามากกว่านั้นคือบวกเข้าไปอีกสอง เป็นหกตัว มีมีโอกาส อาจจะเจอเต็มบอร์ดเลยก็ได้ สามตัวก็โอเค เออ เราทำได้แค่นั้นแหละ โดนมาสาม damage หน่อยแน่ เจ้าเคราขาว บางอาจนักนะ กล้ามาทำ damage ใส่เราอย่างนั้นหรอ
นักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
อืม ผมทำลายภูนะ ผมทำลายภู
ฮ่าฮ่าข้าชอบโตขึ้นจังเลย
จริงๆไม่ต้อง freeze ก็ได้นะ เนาะเพราะว่า มันจะถูกล็อกให้เล่น ผมอยากอัพดาวก่อนแล้วค่อยทำมาดิ น่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้นยังไงก็น่าลุ้นอยู่ดี
ข้าว่าเจ้าชนะได้
ถ้าได้โกกับเบอร์ไวๆนี่มีโอกาสแต่เกมนี้มันก็มีเมอร์ล็อกด้วยต้องคิดให้ดีๆเลยล่ะ เฮ้ยคุณๆนะ แต่เรามีโล่ครับ การมีโล่จะช่วยให้เราชนะอยู่หนึ่งหน่วยนะ <laughs> ฮ่าชนะอยู่หนึ่งหน่วย เกือบไป โทษฐานคุ้นนัก
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพา
เฮ้ย มันเยอะจัง <laughs> อุ้ยมันเยอะมากเลยเนี่ย รวมไปก็ไม่มีอะไรการันตีว่าจะดีเก็ตไหม หยิบอย่างนี้มาก่อน
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
หยิบอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ freeze เพราะตาหน้าเราอัพดาวแล้วเราก็หยิบมาจะดีกว่ามากเลยครับ อย่างที่บอกเราอาจจะได้โกกับเบอร์ น่าลุ้นไปซะทุกอย่างเลยนะตาเนี้ย จริงๆเราน่าจะหาเจ้านี่ก่อนไม่ใช่เหรอ ชื่ออะไรนะอยู่ใน tier สามนี่แหละ
ไปได้สวยเลยนะ
อยู่ใน tier สาม แคสก้าเออเราควรหาแคสก้านี่ แต่ไม่เป็นไร เบิ้ลนะแท็ก มีโล่ด้วย เบิ้ลตายหมดเลย เขาตีเราใส่โล่แบบไม่มีประโยชน์ครับเพราะตัวนั้นมีโล่อยู่แล้วตีเข้าไป ปึ๊บตีต่อปั๊บโห งดงามงามมาก อืม นี่ผมว่าเป็น damage ที่แรงที่สุดที่ที่ผมสามารถทำได้
ยอด
ในตาเมื่อกี้เลยนะ
กดดันต่อไปนะ
จริงไหม ออกมา
ฮ่าฮ่าข้าชอบโตขึ้นจังเลย
จริงไม่ค่อยอยากทำเป็นทองเท่าไหร่หรอก ไอ้หยาไอ้หยาอย่างเดียวเลย อืม มันเกือบจะดีอะแต่มันไม่ดีนะสิ อืม เอามา อย่างน้อยมันก็ buff ปอดได้นิดนึงอะ
ต้องเจ็บก่อนถึงจะจ
ได้นิดนึง ตาหน้าก็เล่นตามปกติต่อไป
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
อาจจะเล่นเป็น elemental ก็ได้มั้ง ถ้าได้เจ้านี่มาไวๆอะ เต็มบอร์ด โอ้โห อย่างที่คิดเลย เต็มบอร์ดครับ เยี่ยม เขาไม่ได้ทำลาย ดี วาย Shield โอเค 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 ถ้าอย่างนี้เราก็ฆ่าได้สองตัวก่อนที่มันจะได้รับการ buff ของเจ้าไอ้เจ้านี่ไง โอเคเลยล่ะ เยี่ยม อย่างนั้นมันยังไม่ได้ buff โอเค ถึงเวลาเราฆ่าครับ ตีขวาก่อน อ่า นิดเดียว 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 โดนมาห้า นิดเดียว นิดเดียว ฮึบ อ่า elemental
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
อืม ไม่เอาอะ โอ้โห ช็อกเลยเจออย่างนี้ อีกทีนึง อีกทีนึงนะ โอ้โห ปีศาจเลยเหรอ เอาเจ้านี่มา คือมันต้องมีอะไรบ้างไง
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
ผมว่าให้มันบัฟตัวเองดีไหม บัฟให้กับเจ้านี่ดีวะ พลังชีวิตอุตส่าห์เยอะละ ขอให้มันเพิ่มมาหน่อย
ระบายได้สวยเลยนะ
คือมีโอกาสได้ใช้มากกว่าตัวอื่นไง ในความคิดผมนะ อืม <coughs> มารับ damage ได้เยอะมากเลยครับตัวนี้ ดีเลย อืม เอาละ โอเค ไม่ตายก็ดีแล้ว โอเค น่าจะชนะนะ <coughs> ชนะ ป้องเบาๆครับ ขอเคาะเบาๆพอ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โอ้ อัพไป ไปหยิบเจ้านี่มา
อาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ตัวซ้ายก็จะอึดหน่อยเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในระดับสี่ดาวแล้ว ถ้ารวมทองตอนนี้ได้ก็อาจจะดี แต่ถ้าได้โกกับเบอร์มาก็ก็ไม่ได้แย่ในตอนนี้นะ มันก็ยัง บวกได้ตาละสองสอง นอกเหนือจากนั้นคือแบบไม่ดีเลยอะของเราอะ อืม ผมให้การ buff กับ elemental ตัวนี้ไปก่อน มันเป็นตัวอึดสุดของเราอะ น่าจะพอช่วยได้ เออ และช่วงนี้นะ Hearthstone มันมีโหมดคลาสสิกขึ้นมาแล้วนะ โหมดคลาสสิกนี่ทำให้ผมรู้สึกอยากเข้าไปเล่นใหม่มากเลยอะในโหมดคลาสสิกอะเพราะว่ามันจะไม่มีใครที่มีการ์ดเวอร์เวอร์อะไรมากมายครับ มันจะมีแต่การ์ด เริ่มต้นอะคุณคุณจำ deck เริ่มต้นที่เราเล่นกันได้ไหมสมัยก่อนนู้นเลยอะ มันทำได้แค่นั้นอะผมมันทำให้ผมรู้สึกแบบเออเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นมันบ้าง เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะ อาจจะสนุกก็ได้ อืม โอ้โหตีไม่ดีเท่าไหร่ อึดเหลือเกินครับตัวขวาของเขาอึดเหลือเกิน อึดมาก อึดมากจริงๆ อย่าไปตีตัวซ้ายเขานะ ให้เขาไม่ได้เงิน อ้า มันได้เงิน <laughs> มันคง happy อ่ะ มันคง happy จริงๆอ่ะ มันเกือบจะไม่ได้เงินแล้วนะ อืม
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ข้างนอกโอเคครับ เอาพวก elemental ไว้ก็ได้มั้ง เพราะยิ่งเล่น elemental เยอะเรายิ่งเก่งไง
การ์ดก็จ้างนักสู้ไว้นะ ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ไอ้ยะ เรามี pirate เรามี เดี๋ยวก็ขายทิ้งได้แล้วมั้ง ว้า ไม่ได้อะไรเลย เหลืออีกทีนะ มังกร buff เหรอ มังกร buff ผมไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าเราจะ trade ตัวไหนออกจากบอร์ดเรานั่นแหละประเด็น ขอโทษแล้วกัน ผมเก็บไอ้นี่ไว้เพราะว่ามันมีความเป็นทองไง อาจจะได้โกกับเบอร์จริงๆก็ได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โกกับเบอร์เป็นหนึ่งใน unit ที่ผมชอบมากในการเล่น Battlegrounds นะ จริงๆ โอ้โห buff ให้อย่างเดียว เอาไปเลยคนเดียว อึดมาก อึดมากจริงๆ มีโล่ด้วย ตีก่อนด้วย โอ้โห ไป buff ชะตากรรมซะเข้มเลยนะ <laughs> โอเค โอ้อึดมากครับอึดมากรับได้เยอะมากเลยล่ะ สีขวามันสี่ดาวเออ ไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็โอเค แอะ เจ็บเหมือนกันนะ <laughs>
การต่อสู้กำลังดุเดือดีเลย
นั่นแหละตัวดๆ ออกมา ออกมา
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
โกกับเบอร์มันก็มาครับ มาทำไมเวลานี้ครับผมกำลังจะยกเลิก อันนี้อยู่เลย ยกเลิกไปแหละไม่เอาละโกกับเบอร์ไม่ทันละ จริงๆก็ทันนะเมื่อกี้ แต่ <laughs> ไม่เป็นไร บัฟ ปึ้งหลุมทอง โนมิเหรอ เอ๊ะไม่เร็วเหมือนกันเนี่ย ช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรอ่าไม่ได้ติดอะไร
ข้าจะปรุงให้มัน
เผ็ดจี๊ด ช้าไปนิดนึง แต่ก็โอเคคุยกันรู้เรื่องครับ แม่จะเล่น pirate กลายมาเป็น elemental เฉยเลยนะ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
อืม โอเค เอ๊ะตัวหน้าสุดมันมีโล่ดีไวชิลด้วยนี่หว่า น่าจะให้กับตัวอื่น แต่ปัญหามันคือการ buff ไงพวกตีดีครับตีดี โอเคนั่นตีของเขาไม่ดีเท่าไหร่โอเคเราดีมาก เราดีแทบจะตลอดเลยนะเนี่ย โอเคเขาตายละ เหลือในสนามคือโนมิหนึ่งตัว ขอโทษนะ ป่ะ elemental จังไปกันต่อ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
โอ้นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่ บ้าเลือด ตัวใหม่เรียกร้องตัวใหม่เรียกร้อง <laughs> ถ้าครั้งนี้ไม่มีอะไร ผมจะขายเจ้านี่ อัพ แล้วก็เล่นตัวใหม่ไป ตัวใหม่คือมีความสามารถบ้าเลือดครับ จะแสดงผลก็ต่อเมื่อมันรอดจากโดนความเสียหายแล้วมันรอด มันจะบัฟให้กับทุกคน มันจะบัฟให้เท่าไหร่สองสองเนาะสองสอง อืมอันนี้เอามาลองดูตัวใหม่ มันกี่ดาวอะทำไมแบบนานจังกว่าจะเจอสามดาวเหรอ อืม แต่จริงๆก็ไม่ค่อยโอเคนะ เพราะมันแบบมันทำลายการบัฟไง แต่อยากลองไง แต่มันต้องรอดจากความเสียหาย ผมว่ายากเอาการอยู่นะ ไม่รู้อะลองดู ไม่ดีก็เขี่ยทิ้งไปครับ <laughs> นี่บัฟพยายามพยายาม มันจะรอดได้ไหมเนี่ย ผมว่ามันดูไม่รอดเลยอะ มันไม่รอดครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ความสามารถ ตายเพราะมันไม่รอด ทอนมันเยอะเหลือเกินนะเนาะ อืม ตอนนี้ผมเจ็บหนักแล้วเนี่ย โหไปตีผิดตัว เพราะมันกำลังจะตายอยู่แล้วแท้ๆด้วยไง ทีมเราตีไม่ค่อยดี อันนี้พอคุยกันได้หน่อย หน่อยเดียว แพ้แหละ แต่ก็ลดดาวได้ประมาณนึงอะเนาะ ดาวสูงๆก็ตายไปเยอะ เหลืออยู่ไม่กี่ตัว ผมต้องรีบทิ้งไอ้ตัวนั้นออกไปเลยครับ ดูท่าทางจะไม่ได้ใช้ โนมิก็เหมือนกัน ไม่เจอ elemental อีกเลย
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
โอ้ ไหนๆก็เจอศพอะเนาะ
เฮ้ย triple นี่นะเอารางวัลไปเลย
อืม
ก็ถึงจะจับ
อืม มันก็ต้องเอาอะนะ ตัวนี้เป็นเผ่าอะไร ไม่มีเผ่า
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
ดูซิให้อะไร มังกร ผมทำแบบนี้ครับ เพื่อให้มีเผ่าเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เราค่อยเล่นเจ้านี่ โอเค มีพิษละ ไม่มีดีไวชิล นั่นน่า น่า น่าเกลียดมากเลย
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน ข้าจะเก็บมันไว้สำหรับคราวหน้านะ
เก็บไว้ก่อน ตาหน้ามีตัวให้หยิบเยอะ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ครับ โอ้โห ไม่แพ้หรอก <laughs> โอเค ไม่แปลกใจเลยที่เขาแพ้เพราะว่าเขาสแตทต่ำมาก ต่ำเกินไป อืม ต้องพูดตามตรง สามสิบ damage เต็มที่ครับ เต็มที่
ฉันมีฝีมือทางนี้นะ
โอเค refresh
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
refresh ต้องการ elemental อ่ะ มันจะไม่โผล่มาเลยหรือไงครับ ถามจริง ฮัลโหล
ไม่ต้อนรับเจ้า
เสียดายชะมัด refresh ไปนะ ช่างมัน ไม่เอา รอหารไอตัวที่ดีกว่านี้อ่ะ โอ้
เจ้าทำ triple ได้นะ
ถ้าเราไม่ทำตานี้เราจะ เราจะโอเคไหมอะเราจะตายหรือเปล่า เราจะตายไหม เราจะตายไหม เราจะตายหรือเปล่า ไม่รู้แฮะ ยังมีเวลาคิดอยู่ ผมว่าโนมิมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมเท่าไหร่เหมือนกันนะ มันบวก stat มาจึงเดียวเอง ผม freeze ไปแล้วกัน ตายก็ไม่เป็นไรอ่ะ ยังไงก็ top four อยู่แล้ว freeze ไว้เสี่ยงๆดู แล้วมา buff ให้กับเจ้านี่เถอะ ให้มันมี ดี วาย Shield ลืมไปว่าตัวหน้าสุดจะมี ดี วาย Shield เรา freeze ไว้เรียบร้อยละ ตาหน้าเราก็รวมทองเนาะ แล้วมาดูว่าหกดาวจะได้อะไรอีก
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
อืม ขอโทษครับ ปุ๊บ อืม เล่นทีมตลกเหรอ เล่นทีมตลกเหรอ ทีมตลกเหรอ ไม่ตาย <laughs> ทีมตลก เมื่อคาเฟ่ไปคาเฟ่ไกลๆเลย อยู่ๆเล่นอะไรก็ไม่รู้เขา นึกว่าจะดี ผมกลัวมากเลยนะเจ้าเนี่ย แต่ที่ไหนได้ครับ อยู่ๆกลายเป็น คุณโดนหลอกด้วย unit ใหม่แล้ว <laughs> ผมทิ้งมันไปแล้วครับ ทิ้งมันแล้วชนะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
หยิบมาเลย
โอ้โห
ฮึบทองตึมเลยนะบอร์ดเราเนี่ย
ก้าวหน้าใหญ่แล้ว
<laughs> น่ารักดี Little Rack เหรอ โอเคนะ อืม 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 น่าสนใจ แต่อยากได้ elemental ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยไง ไม่มีเลยเหรอ เพราะมีคนแย่งกันไปหมดเหรอเนี่ย ผมละเศร้าจริงๆเลย เดี๋ยวโนมิผมต้องทิ้งจริงละ ดูแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ดูแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์แฮะ โนมิซังอ่ะ เจ้านี้เล่นอะไรอะ ปีศาจ อันนี้มีเนียนผสม ลองดู เดี๋ยวไม่ใช่คุณติดกับเล่นตัวใหม่อีกนะ เล่นตัวใหม่นี่เปอร์เซ็นต์แพ้สูงมากเลย <laughs> มาลองดู อย่างน้อยเราก็มี Little Rack เราก็มีโนมิด้วย แต่ stat ต่ำมาก ผมเจอ elemental น้อยมาก ถ้าเจอมากกว่านี้นะ
หมวกสวยด้วย
stat ผมจะน่ากลัวมากครับ โอเค อืมเขามีตัวป่วน ดี วาย Shield เยอะดีจริงๆเลย ฆ่าได้สามตัว ตัวซ้ายเราเนี่ย โอ้ยไม่นะ เราแพ้ Little Rack เขา Little Rack เขาไม่ Little ตามชื่อเท่าไหร่เลย แพ้ เออ เสียดายจัง โอ้น่าเสียดาย น่าเสียดาย กำลังดีแท้ๆเลย ผมเจอ elemental น้อยไป อืม มันก็เป็น elemental นี่ แล้วทำไมตอนแรกมันบอกว่าเป็นปีศาจใช่ไหม <laughs> โดนหลอกกับบ๊อบหลอก ไม่เป็นไร ได้ที่สามผมก็ happy ละ มี unit ใหม่มาให้
เมื่อกี้สุดยอด
เห็นแวบๆก็โอเค
ดันต่อไปนะ
โอเค ทุกคน ถึงแม้ว่าการเล่นในครั้งนี้เนี่ยจะพาเราไปถึงที่หนึ่งไม่ได้ แต่ส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ติดอะไร รู้สึกว่ามันสนุกดีอะ <laughs> ตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะ แต่ตาเนี้ยเปลี่ยนอะไรไปเยอะมาก ตอนแรกก็จะเล่นอ่า pirate แล้วก็กลายมาเป็น elemental เฉยเลย แต่ก็สนุกดี สนุกดีใช้ได้ เพลินๆไปครับ เอาละครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ อืม ผม PunzaHoney เนี่ยขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชมนะ แล้วก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม